เย็นเพราะว่าการแสดงนะฮะของเทศกาลเที่ยวพิมายปีนี้จะเป็นเพียงแค่วันละ ทางนั้นในระหว่างนี้นะฮะก็หมดรอบแล้วเดี๋ยวทางพิธีกรชายกับพิธีกรหญิงนะฮะขออนุญาต
ไม่ใช่ของรองเนี่ยมันสูงขึ้นไง
สวัสดีค่ะเขาจ้างมาให้เต้นเนาะ ดีนะหนูไม่จ่ายถ่ายที่บอยไว้
เอาพรุ่งนี้เหรอเอาพรุ่งนี้กับพรุ่งนี้
ได้ครับ
กลางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขต 8 ด้วยความยินดียิ่งครับ
ท่านหัวหน้าสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมา ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาล
ลงลาลับไป จันทราเคลื่อนขึ้นระเริงเล่นกับดวงดาราบนเวหา เหล่าบรรดาเทวาอารักษ์ที่สถิตใหญ่ของการก่อน เดินทางผ่านยุคผ่านสมัย และอยู่ควบคู่ เพื่ออำนวยอวยพร และต้อนรับทุกท่านในราตรีนี้ ให้
เมื่อราว 3,000 ถึง 2,000